หนาวลมให้ห่มผ้า หนาวฟ้าให้ผิงไฟเพิ่นว่า ครับพี่น้อง กราบสำบายดีครับพี่น้อง สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับมื้อนี้ ตอนเช้าๆ พี่น้อง 15 องศาของที่บ้านนาสมบูรณ์พี่น้อง ตื่นมาเมื่อเช้ามาเฝ้ากองไฟซะก่อน ก่อนสิไปหน้ามาหลังนะครับ <laughs> คนบ้านนามักเลาะพี่น้อง ทักทายกันพี่น้องตอนเช้าครับ มื้อนี้ อากาศ 15 องศา ก็พอประมาณพี่น้อง บ่หนาวแฮงปานใด สำหรับผู้มีซี้นมีไข มีเสื้อมีหนัง <laughs> ผู้จ่อยในก็สิหนาวแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายกันละครับพี่น้อง มื้อนี้มาต้มน้ำฮ้อน 3,000 งาพี่น้อง กินแก้ริดสีดวงครับพี่น้อง ไผมียาดีๆ ก็แจ้งมาเด้อครับเด้อพี่น้อง ชูมือชูนิ้วให้หน่อย แนะนำด้วยนะครับ ยาริดสีดวงนะครับ เบิ่งพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่ง กำลังต้มพี่น้อง เดือดๆ ต้ม 3,000 งา กินแก้ริดสีดวงนะครับ จากเพิ่นว่าแนะนำมา บรรยากาศรอบๆ บ้านพี่น้อง บ้านคนบ้านนานะครับ พี่น้อง ทักทายกันนะครับเด้อมื้อนี้ สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวเลยพี่น้อง บ่มีมือกล้อง <laughs> เฮ็ดไปตามภาษาคนบ้านนานี่ละนะครับ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ดี ช่องน้อยๆ บ่ถิ่มบ่ป๋านะครับเนาะพี่น้อง 400-500 ท่านที่มาติดตามนะครับเนาะ คนบ้านนามักเลาะ โอ้ย ฝุ่น ฝุ่นเข้าหม้อ <laughs> ครับพี่น้อง สำหรับทางยูทูบเบอร์นะครับเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้อง 500 กว่าท่าน 80 กว่าท่านนะครับเนาะ สำหรับทางเพจก็ 100 กว่าท่านติดตามนะครับ เฟซบุ๊กก็ 2,600 ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องคนบ้านนามักเลาะ ขอบคุณพี่น้อง อ้ายน้อง บ้านไกลบ้านไกล ทั่วประเทศเลยล่ะครับเนาะ ทั่วโลก ที่เข้ามารับชมคนบ้านนามักเลาะครับพี่น้อง ก็มาขอบุญขอบคุณพี่น้อง บ่มีหยังหลาย คนบ้านนาก็ได้บรรยากาศยามเช้าๆ มาถ่ายบรรยากาศยามเช้าปันพี่ปันน้องเบิ่ง ครับ ทางสกลนครพี่น้อง วันนี้ 15 องศา หนาวๆ พี่น้อง ก็พอได้ผิงไฟ <laughs> ผิงไฟอุ่นๆ ยามมื้อเช้านะครับ ก่อนสิออกเลาะก็ดีนะครับ ตอนเช้าก็เกียเป็ดเกียไก่คือเก่าล่ะพี่น้อง เลี้ยงไว้พอได้แก้ คนบ้านนาบ่กินไก่ดอก แต่ก็เลี้ยง มักเลี้ยงพี่น้อง นี่ก็สายพันธุ์ไก่พื้นบ้าน สายพันธุ์ไก่ชนพี่น้อง ฟังเสียงขันสนั่นนี่เพิ่น <laughs> มื้อนี้บ่ได้ถ่ายเพิ่นนะครับเนาะ มาทักทายพี่ทักทาย ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง ที่พี่น้องเข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้อยู่ดีมีแฮงครับเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ คนบ้านนาก็ดีนะครับ นะ กดติดตามก็ให้ร่ำให้รวย ให้สุผู้สุคน ให้ฮั่งๆ มีๆ ปีใหม่นี้ให้มีแต่ความสุข เพิ่นว่า คิดจะได้สมความมุ่งมาดปรารถนา สุขใดอันประเสริฐ พรใดอันประเลิศ สุขใดอันประเสริฐ จงเกิดกับเอฟซีของคนบ้านนามักเลาะพี่น้อง <laughs> ข้อยก็หลงหน้าหลงหลังละ มันเฒ่าบ่ สงสัยมันเฒ่าละพี่น้อง คนบ้านนามักเลาะพี่น้อง ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับเด้อ ขอให้อยู่ดีกินแซ่บสุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้ก็ทักทายพี่ทักทายน้องนะครับเนาะ สำบายดีครับ